จริงๆอ่ะรุ่นนี้โคตรจะชอบเลยนะ แต่แต่แต่ก็ยังเจอปัญหาอยู่ดี sansernนักข่าวมือถือ สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับsansernนะครับก็อยากจะมาทำเป็นเรียกว่ารีวิวการใช้งานจริงสั้นๆนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะเห็นรีวิวของเจ้าตัวรุ่นนี้มาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงจากการใช้งานจริง แล้วก็ข้อเสียที่เจอในตัวของมือของเจ้าตัวไมค์รุ่นนี้นะครับของชื่อว่า Boya Mini นะครับชื่อของมันนี่ก็บอกอยู่แล้วว่าไอ้รุ่นตัวเนี้ยขนาดของมันเนี่ยแทบจะเล็กที่สุดในโลกเลยนะครับ นี่นี่คือตัวขนาดของมันคิดดูดีคือถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวของผมอ่ะมันแบบมันเล็กมากเหมือนเม็ดถั่วเลยอ่ะเข้าใจไหมแต่ว่า จะบอกว่าปัญหาที่เจอเนี่ยก็เจอ หลาย ทั้งหมดเนี่ยที่เจอด้วยกันเนี่ยนะครับคือเจอด้วยกันข้อเสียทั้งหมดเนี่ยสามข้อด้วยกันนะครับผมจะเริ่มต้นเนี่ยที่ข้อแรกส่วนมากเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์นะครับที่ผมคิดว่าเฮ้ยจริงๆมันน่าทำได้ดีกว่านี้นะก็คือในเรื่องของข้อแรกเลยนะครับก็คือเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวเคสชาร์จเนี่ยผมอยากให้มันตั้ง ตั้งได้แต่มันแต่มันตั้งไม่ได้ตั้งไม่เคยได้เลยนะครับ ผิดกับเจ้าตัวไมค์ที่ผมเคยใช้มานะครับ ตัวพื้นของมันเนี่ยมัน base ของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบ base แบบตัดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาผมวาง บน surface ไหนเนี่ยมันมันก็อุ้ย วางบน surface ไหนเนี่ยอันนี้บนวางบนมือไงวางบน surface ไหนนี่มันก็สามารถตั้งได้นะครับมันผิดกับเจ้าตัว Boya Mini เนี่ยเวลาผมตั้งทีไรมันก็จะร่วงทุกทีเวลาพยายามจะตั้งทีไรมันก็จะร่วงทุกทีนะครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่บางทีเวลาผมเปิดใช้งานเนี่ยผมจะตั้งไว้ก่อนนะครับแต่ตัวเนี้ย มันเป็นความเคยชินไงพอเวลาตั้งปุ๊บมันก็จะล้มนะครับพอล้มปุ๊บเนี่ยทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าเรา กระทงกระแทกมันเนี่ยบางทีไอ้พวกตัว ชิ้นส่วนอะไรข้างในที่มันอาจจะมีการหลุดแล้วก็เกิด การ damage เสียหายได้ดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะเวลาใช้งานเลยก็ต้องนอนอ่ะคิดดูคือผมเลยไม่ค่อยชอบอันนี้ส่วนตัวของผมเองจากการใช้งานนะครับส่วนข้อที่สองเนี่ย ก็คือในเรื่องจริงข้อที่สามเนี่ยหนักสุดแต่ผมจะพูดถึงข้อที่สองก่อนข้อที่สองคือเวลาผมเปิดการใช้งานมันมาเนี่ยนะครับ ไอ้เห็นไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับเวลาที่ผมจะหยิบทุกครั้งที่ผมจะหยิบเจ้าตัวไมค์ขึ้นมาเนี่ยแล้วเสียงนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน คือเวลาผมจะหยิบขึ้นมาเนี่ยผมจะต้องเหมือนกับโดนไอ้ตัวฟองน้ำของมันอะ เนี่ยโดนเจ้าตัวฟองน้ำของมันซึ่งฟองน้ำของมันเนี่ยมันก็เลยทำให้มันมีโอกาสขาดได้นะครับ ตรงเนี้ยผมคิดว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าทำให้เจ้าตัวกล่องเนี่ยมัน สั้นลงมานิดนึงนะครับทำให้ผมเนี่ยหยิบเจ้าตัวไมค์ขึ้นมาได้แบบเหมือนหยิบตรงตัวมันอะหยิบตรงตัวขอบพลาสติกอะนะมันจะทำให้โอกาสที่เจ้าตัว ฟองน้ำเนี่ยโอกาสขาดมันก็จะน้อยลง ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ อยู่ที่การออกแบบแล้วแหละนะครับ ผมก็ยังหวังอยู่นะ เพราะว่าเจ้าตัว Boya Mini ผมโคตรจะชอบเลย แล้วก็ ถือว่าเป็นไมค์ที่ตัวเล็กที่สุดที่เสียงดีที่สุดที่ผมเคยใช้มาณตอนนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้นะครับ แล้วก็เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่เนี่ยก็คือมาจากเจ้าตัว Boya Mini นี่แหละนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย ในเคสเนี่ยมันมีไมค์สองตัวมาให้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็เลยดึงมาใส่ ดึงมาใช้ในการทำวิดีโอก่อนนะครับ แล้วส่วนข้อที่สามเนี่ยเป็นเป็นข้อที่ผมคิดว่าเรื่องนี้จะต้องคุยนะครับ เพราะว่า สองไมค์สองตัวนี้ที่ใช้มาเนี่ยตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ ตัวนี้ ตัวนี้นะ มันมีปัญหานิดนึงว่ะ คือสิ่งที่ผมเผชิญเนี่ยนะครับ ก็คือเวลาที่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ที่มันเกิดปัญหาให้ดูแล้วกัน คือผมชาร์จเจ้าตัว เคสก็ชาร์จเต็มนะครับ แล้วก็เจ้าตัวไมค์นี่ก็ชาร์จเต็มเช็คทุกอย่างหมดแล้ว แต่พอเวลาทำคลิปออกมารู้สึกน่าจะเป็นประมาณคลิปสองคลิปอะที่เป็นอะคือพอเวลาผมพูดไปเรื่อยๆแบบนี้ ไอ้ตัวไมค์เหมือนมัน pick up สัญญาณได้ ได้เบาลงนะครับ แล้วก็เกิดการ delay delay เกิดขึ้นปกติจะไม่เคยเกิดการ delay ถ้าใช้ไมค์ตัวนี้จะไม่เคยเกิดการ delay เลยนะครับ แต่ว่าพอเจ้าตัวไมค์ตัวนี้ตัวตัวนี้เลยนะ specific ที่ตัวนี้นะ คือแล้วเสียงที่พูดออกมาเนี่ยทุกครั้งที่พูดไปประมาณ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า วิเนี่ยมันจะมีเสียงตูด ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ย อาจจะเป็นที่แบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ แล้วผมก็ลองชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จจนมันเต็มแล้วก็ลองทำวิดีโออีกทีหนึ่งมันก็ยังจะเป็นอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า มันอาจจะเป็น flaw อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการรับประกัน ในเรื่องของ Boya เนี่ยคือก็อยู่ที่ อยู่ที่ว่าร้านที่คุณไปซื้อเนี่ยซื้อจากที่ไหนมาของผมเนี่ย คิดว่าคาดว่านะมันเป็นสั่งมาจากต่างประเทศดังนั้นเนี่ยการประกบกันมันอาจจะไม่มีนะครับ ดังนั้นแต่ผมก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าจากการใช้งานมาเนี่ยคือค่อนข้างชอบมากๆนะครับ แต่แต่อยากจะให้เจ้าตัว Boya Mini สองเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการปรับปรุงเนี่ยก็อยากจะให้มันปรับปรุงออกมาให้ได้ดีกว่านี้ นอกนั้นเนี่ยไม่มีอะไรจะตำหนิหรือว่าบ่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมบอกเลยว่ายังเป็นไมค์หลักที่ผมเวลาออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะเอาเจ้าตัวนี้ไปใช้ด้วยเสมอ เพราะคิดดูนะ ดูขนาดของมันดิ คือมือผมมือก็ไม่ได้เล็กมากหรอกนะ แต่ว่าคือไอ้ไอ้ตัว Boya เนี่ยมันทำให้แบบ มันออกมาออกแบบมาได้ดีมากอะ่ะ เข้าใจไหมคือผมค่อนข้างชอบมาก แล้วเวลาพกไปไหนเนี่ยใส่กระโปรงกระเป๋าใส่ กระเป๋าสะพายข้างอะไรเงี้ยมันเหมือนโยนเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้ตัวตัวเปิดของมันเนี่ย มันเป็นมันมันเป็นแม่เหล็กนะครับ เวลาปิดเนี่ย เห็นไหมคือ ยังไงมันก็ไม่หล่นนะครับแล้วต่อให้คุณเปิดอะต่อให้คุณโดนกระแทกแรงๆอะแล้วคุณเปิดมันอะเดี๋ยวผมให้ดู ข้างในเนี้ยมีไมค์อยู่ใช่ไหมข้างในนี้มีไมค์อยู่นะ นี่ มันก็ไม่ร่วงเพราะว่า มันมันเป็นแม่เหล็กไงนะครับแล้วก็ผิดจากเจ้าตัวไมค์ที่ผมเคยใช้นะครับเจ้าพวกนี้บางทีมันพอ ผมเข้าใจว่าราคามันก็ต่างกันแหละแต่ตัวนี้มันจะไม่มีเจ้าตัวแม่หลงแม่เหล็กมาให้เราพอเวลาเปิดทีเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนกับว่าหลุดร่วงลงมาได้นะครับดังนั้นเนี่ย ก็เลยคิดว่าเจ้าตัว Boya Boya เนี่ยถือว่า ด้วยราคาของเขาที่ทำออกมาได้ดีมากเนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียว แล้วเอาจริงๆนะต่อให้เจ้าตัวนี้ มีแม่เหล็ก เป็นฝาแม่เหล็กมาเนี่ยแต่ว่าในการเขย่าหลุดเขย่านิดนึงเนี่ยเจ้าตัวนี้คือความปลอดภัยเนี่ยมันค่อนข้างน้อยเวลาเขย่านิดนึงมันก็หลุดลงมาแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Boya เนี่ยผมค่อนข้างค่อนข้างชอบแล้วดูขนาดของเขาดิ ไอตัวนี้เหมือนกับเป็นสองตัวของไอตัวนี้ได้อะคิดดูคือผมค่อนข้างที่จะประทับใจในตัวของ หูฟัง Boya ในการออกแบบของเขามากแล้วเขาตอนแรกเขาก็เคลมไว้ว่าเป็นเป็น ไมค์ที่เล็กที่สุดในโลกนะครับซึ่งผมก็ลองใช้ผมไปลองหา ไอ้พวกแบบเหมือนไมค์ที่มันเล็กๆแบบนี้คือคุณภาพเสียงเนี่ยมันก็ไม่ได้เท่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ตอนนี้ผมยังแนะนำอยู่นะครับอาจจะไม่ได้โชคร้ายเหมือนผมที่ไปเจอไมค์ตัวหนึ่งที่แบบเหมือนกับมันมีปัญหานิดนึงแต่ว่าไมค์ที่ใช้อยู่ตอนนี้เนี่ย ไม่มีปัญหาเลยที่ใช้มานะครับใช้มา ก็หลายเดือนอยู่นะนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้สำหรับคนที่สนใจอยากเข้าไปซื้อเจ้าตัว Boya Mini แล้วกันนะครับวันนี้ถือว่าเป็น ข้อมูลทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้sansern นะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอ๋อเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายขอร้องอันนี้จริงๆนะครับ เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ไมค์ทุกตัวควรจะมีนะครับก็คือไอ้ ไมค์ไมค์แบบนี้จริงๆเนี่ยเวลาที่เราดูเนี่ยเราไม่รู้ว่าแบตเตอรี่มันหมด เมื่อไหร่มันจะหมดหรือว่ามันหมดหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทำจอเล็กๆอะไรสักอย่างใส่ แอล ซี ดี เล็กๆหรือว่าแถบบอกหน่อยว่าเฮ้ยตอนนี้แบตเตอรี่คุณเหลือเท่านี้นะมันก็จะโคตรจะดีเลยนะครับมันขาดแค่เนี่ยแหละตรงเนี้ยคือผมเห็นบางรุ่นเนี่ยบางทีมันก็มี บอกว่าเฮ้ยเนี่ยตอนนี้กล่องชาร์จคุณมีแบตเตอรี่เหลือเท่านี้นะตอนนี้กำลังชาร์จอยู่แต่ว่าที่สิ่งที่ผมสนใจจริงๆคือ ไอตัวจอเล็กๆที่มันอยู่ในตัวของไมค์ได้เนี่ยผมก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมันเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับการทำงานของผมเนี่ยมันจะได้ smooth มากขึ้นนะครับก็เท่านี้แหละsansernนักข่าวมือถือ